สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับกับคุณยาวตลาดไทครับ วันนี้นะครับพามาดูกล้วยเนี่ยครับ กล้วยหอมทอง ที่ ใกล้จะตัดได้แล้วนะครับ สำรวจแปลงก่อนการเก็บเกี่ยวนะครับ มาดูมาวางแผนเรื่องการตัดว่าจะตัดได้เมื่อไหร่นะครับอีกประมาณกี่วัน เท่าที่สังเกตดูคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆ อีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวได้ อาจจะอีกประมาณหนึ่งเดือนเริ่มเก็บเกี่ยวได้นะครับ วันนี้มี ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเนาะ ในต้นนะครับ อันนี้ต้นแม่นะครับต้นใหญ่ กำลังตกปลีเดี๋ยวนะให้ดู นี่ครับมีปลีมีเครือแล้ว ต้นนี้ครับเราจะตัดเฉือนทิ้งนะครับโดยเฉือนสูงจากต้น ไอ้ส่วนสูงเฉือนสูงจากโคนต้นนะครับประมาณหนึ่งคืบนะครับ โดยประมาณนะครับ เป็นการเฉือนเพื่อเลี้ยงนะครับเลี้ยงให้เขา อ้วนนะครับ เนี่ยครับ เฉือนแบบนี้นะครับเฉือนเลี้ยงให้เขาอ้วนนะครับ อันนี้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ เป็นระบบน้ำหยด เดี๋ยวพาดูสภาพ ของเครือกล้วยนะครับ ว่าจะสมบูรณ์แค่ไหนสวยงามไหมนะครับ จะเนี่ยครับ มืดนิดนึงนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ กล้วยสมบูรณ์นะครับเครือหนึ่งได้ห้าหกหวีนะครับ ห้าหกมีเจ็ดบ้างส่วนน้อยนะครับ ส่วนมากยืนพื้นที่ห้ากับหกนะครับ มาดูเครือนี้อ่า นี่ครับ ผลก็จะยาวนะครับ ประมาณคืบนิดๆผิวสวยใช้ได้นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับผิวสวยเกสรเราไม่ต้องเด็ดนะครับ เกสรเดี๋ยวเขาแห้งเดี๋ยวเขาหลุดร่วงเองนะครับไม่ต้องเด็ด ประมาณหนึ่งเดือนครับขนาดไซส์นี้นะครับอีกประมาณหนึ่งเดือนสามารถเก็บเกี่ยวได้ นะครับ ก็จะมีหน่อลูกเกิดขึ้นตามมานะครับปลูกเชิงการค้าของเราจะปลูกแค่รุ่นเดียวนะครับแล้วก็ขุด ขุดหรือปลูกใหม่นะครับ ปลูกรุ่นเดียวขุดหรือปลูกใหม่ หน่อที่มีเราก็ใช้ขยายพันธุ์ได้นะครับไม่มีการกลายพันธุ์ เลือกหน่อสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับเครือเราค้ำไว้นะครับ เชือกก็ใช้แบบหาง่ายเลยครับ เชือกฟางได้เลยไม่มีปัญหานะครับอาจจะมดมัดสองครั้ง จะได้เหนียวหน่อยนะครับ หนอนะครับสังเกตหนอเราจะเฉือนนะครับ ปาดเฉือนทิ้งนะครับ ภาพรวมถือว่าโอเคนะครับ ใบก็ไม่มีเชื้อรานะครับใบเขียวเข้ม ใบเขียวเข้มไม่มีเชื้อรานะครับ ข้อดีของกล้วยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ นอกจากนะครับนอกจากเครือสวยหวีสวยแล้ว ลูกยังดกอีกนะครับหน่อลูกดกมากนะครับดูต้นนี้ น่าจะเป็นสิบนะครับเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับ ใช้ขยายพันธุ์ได้หรือกรณีมีเยอะใครมีเยอะ ใช้หมักเป็นปุ๋ยเป็นอะไรได้เช่นกันนะครับ เกษตรกรสนใจปลูกนะครับเรามีหน่อพันธุ์จำหน่าย มีชุดทดลองด้วยนะครับใครที่ไม่มั่นใจดินตัวเอง สิบยี่สิบหน่อนะครับเรามีจัดส่ง ส่งเคอรี่ ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ สิบยี่สิบหน่อก็ส่งหรือจะปลูกเยอะเชิงการค้านะครับเรามีหน่อ จำหน่ายนะครับส่งเสริมปลูกระบบทำประกันราคานะครับ มีเหมือนกันนะครับทำประกันราคาได้ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ถุงสีฟ้านะครับคุณสมบัติเขาจะพรางแสง ทำให้ผิวกล้วยค่อนข้างสวยนะครับ ช่วยป้องกัน นกหนูมาทำรังบนเครือ นะครับ นกหนูมาทำรังนะครับ ทำแล้วเรื่องแมลงป้องกันได้ไหมป้องกันได้ในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่กล้วยก็ไม่ค่อยมีแมลงนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ ศัตรูเรื่องแมลง โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ไม่มีอะไรนะครับพามาดูแปลง ขนาด ลูกขนาดนี้อีกประมาณหนึ่งเดือนเก็บเกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวจะไปคุยกับเจ้าของสวนพอดีแปลงนี้เจ้าของสวนเขาไม่อยากเปิดตัวเท่าไหร่นะครับ เขากลัว มีคนมาสัมภาษณ์นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ